ปัจจุบันสังคมไทยมีกลุ่มเด็กด้อยโอกาสประมาณ ห้า ล้านคน หรือราวร้อยละ สามสิบ ของเด็กทั่วประเทศ เด็กกลุ่มดังกล่าวส่วนใหญ่กลายเป็นแรงงานไร้ฝีมือ จึงมีการวิเคราะห์กันว่า หากแก้ปัญหาด้วยการสร้างโอกาสให้กับเด็กกลุ่มดังกล่าวนี้แล้ว จะส่งผลทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของ จี ดี พี สูงขึ้นถึงร้อยละสอง ในเวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า หัวข้อ การดูแลเด็กด้อยโอกาสในสังคมไทย สู่การจัดการเชิงระบบที่ยั่งยืน จึงหยิบยกสองกรณีศึกษานำร่อง ที่ท้องถิ่น และสสค ร่วมมือกันแก้ปัญหาเด็กด้อยโอกาสประเภทต่างๆ ผ่านระบบการจัดการรูปแบบใหม่ ที่จะช่วยประสาน ป้องกัน และอุดรอยรั่วให้เด็กด้อยโอกาสได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง คือ หนึ่ง การพัฒนาหน่วยจัดการดูแลรายกรณี หรือ Case Management Unit ซึ่งเรียกชื่อย่อว่าระบบ ซี เอ็ม ยู ซึ่งเป็นระบบจัดการดูแลเด็กที่เชื่อมโยงระหว่างโรงเรียน ชุมชน และทรัพยากรในชุมชนที่มีอยู่ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ และ สอง โครงการนำร่องหลักประกันโอกาสทางการศึกษาของเด็กพิการด้อยโอกาสในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นหน่วยศึกษาถึงสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐาน ของกลุ่มเด็กพิการ ยากจน และอยู่ในชนบทห่างไกล จัดโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชนหรือสสค และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส กรณีศึกษาแรกคือ การพัฒนาหน่วยจัดการดูแลรายกรณี หรือ Case Management Unit เป็นระบบจัดการดูแลเด็กที่เชื่อมโยงระหว่างโรงเรียน ชุมชน และทรัพยากรในชุมชนที่มีอยู่ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ โดยจะหยิบประเด็นที่สำคัญของแต่ละจังหวัดขึ้นมาขยายผล เริ่มจาก ห้า พื้นที่นำร่องในจังหวัดนครราชสีมา ดอกเตอร์อมรวิทย์นาครทรรพ ที่ปรึกษาด้านวิชาการสสค ได้นิยามเด็กด้อยโอกาสไว้ สี่ กลุ่มใหญ่ ซึ่งมีประมาณ ห้า ล้านคน หรือราวร้อยละ สามสิบ ของเด็กทั่วประเทศ เฉลี่ยต่อจังหวัดราว ห้าถึงเจ็ด หมื่นคน แบ่งเป็น หนึ่ง เด็กพิการ เด็กที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ เด็ก แอล ดี สมาธิสั้น และเด็กพิการรวม สอง ล้านคน สอง เด็กยากจนจำนวน สาม ล้านคน สาม เด็กมีปัญหาทางสังคม เช่น กลุ่มแม่วัยรุ่น หนึ่งแสน คน เด็กในสถานพินิจอีก ห้าหมื่น คน และ สี่ กลุ่มเด็กที่มีลักษณะเฉพาะ เช่น เด็กไร้สัญชาติ แรงงานต่างด้าว ติดเชื้อ เอช ไอ วี
เป็นฐานข้อมูลที่ เราใช้ตั้งต้นการทำงานนะครับในการเข้าถึงตัวเด็กแต่ละกลุ่ม เอาระบบ ซี เอ็ม ยู หรือว่าระบบประกบตัว Case Management Unit เนี่ยเข้าไปสร้างโอกาสที่เด็กเนี่ยเขาจะได้กลับมามีโอกาสเรียนหนังสือมีงานทำเหมือนเด็ก ปกติทั่วไป
สอดคล้องกับนายเจริญกองโตกลาง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ผู้ประสานงานโครงการ ซี เอ็ม ยู ใน ห้า พื้นที่นำร่องในจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการประสานเนื้องานไปยังท้องถิ่น ทำให้เกิดต้นแบบในเชิงแผนและนโยบาย โดยมีกลุ่มผู้นำในพื้นที่เช่น อบต. ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำศาสนา อสม และกลุ่มภูมิปัญญาชาวบ้านเข้ามาช่วยในการสำรวจกลุ่มเด็กเกเร
ชุมชนในชนบทเนี่ยพอเขา อ่า มันจะเป็นระบบเครือข่ายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเกเรเนี่ยเขาจะ จะเชื่อมถึงกันเชื่อมถึงกันก็คือเขาเรียกว่าคอเดียวกันนะครับถ้าเราไปจับหัวโจกได้เนี่ยเราสามารถที่จะ ค่อยๆแก้โดย จะอาศัยโครงการนี้เข้าไปไปช่วยแก้นำร่องเพราะว่ามันได้ผลแต่ว่าเราต้องต้องช่วยกันอย่างจริงจังนะครับ
นภาพันธ์ศรีวิภาครูสอนดีจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องหน่วยประกบตัวรายกรณีกล่าวว่า ระบบ ซี เอ็ม ยู จึงเป็นเสมือนหน่วยสนับสนุนในการช่วยดูแลเด็ก โดยในระบบโรงเรียนได้มีการแต่งตั้งครูเพิ่มจากห้องละหนึ่งท่าน เป็นสองท่าน เพื่อช่วยกันดูแล โดยมีการออกเยี่ยมบ้านเด็กทุกคนในเวลาหนึ่งปี และมีการจดบันทึกในเด็กปกติซึ่งเราจะได้แนวโน้มของเด็กที่จะเสี่ยงออกกลางคัน เมื่อเราไปเยี่ยมบ้านเด็กซ้ำก็พบว่ามีปัญหาแตกต่างกัน ทำให้เราเข้าใจปัญหาของเด็กแต่ละกลุ่มมากขึ้น
แต่ละเคสแต่ละกรณีเรามาเอาวิเคราะห์เขาแล้วหาสาเหตุแล้วเรามาจัดกลุ่มนะคะจัดกลุ่มเป็นกลุ่มๆไปว่าแต่ละกลุ่มนั้นสาเหตุนะคะดูจากสาเหตุแล้วเราก็เอามาดูแลช่วยเหลือนะคะโดยที่ ในโรงเรียนเนี่ยเด็กบางกลุ่มสมองไม่ดีเราก็ ใช้โครงการหลักสูตรคู่ขนาน เรียนทางวิชาการไม่เก่งเลยแต่ทักษะเก่งมีฝีมือ เราก็ไป ติดต่อกับทางวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ตั้งหลักสูตรคู่ขนานขึ้นมาเด็กกลุ่มนี้จะเรียน จบม หก เขาเรียนทั้งที่โรงเรียนด้วยแล้วก็เดินทางไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคด้วยเราจัดหลักสูตรให้คู่กันนะคะเด็กจบม หก เขาจะได้วุฒิปวชด้วยนะคะโดยขั้นต้นเราเปิดสามแผนกทางวิชาชีพแล้วเด็กที่เป็น หัวโจกกลุ่มนี้เราหาค้นหาให้เขาหาตัวเองได้เราค้นหาเขาได้เขาหาตัวเองได้เขาจะไปได้อย่างดีแล้วแล้วปีนี้เป็นปีที่สองเขาแล้วเขาจะจบได้อย่างดีเลย
ส่วนกรณีศึกษาที่สองคือ โครงการนำร่องหลักประกันโอกาสทางการศึกษาของเด็กพิการด้อยโอกาสในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นที่มาในการตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อเด็กพิการและขาดโอกาส อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อขยายการดูแลกลุ่มเด็กพิการ ยากจน และอยู่ในชนบทห่างไกล ที่การเดินทางเป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับการดูแลจากศูนย์การศึกษาพิเศษ ในตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและยังเป็นพื้นที่ศึกษานำร่องถึงสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานของระบบการดูแลกลุ่มเด็กพิการ ยากจน และอยู่ในชนบทห่างไกล
ถ้านโยบายรัฐปรับเปลี่ยนโครงสร้างงบประมาณให้มาแก้ไขโดยการหา unit cost ที่คุณหมอสุภสิทธิ์ได้กรุณาทำให้เราอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะมีโครงสร้างต้นทุนใหม่ในการลงทุนในมนุษย์สังคม และประเทศเราก็จะสามารถแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ที่ต้นทางไม่ใช่รอให้มันลุกลาม และขยายผลจนใช้เงินมหาศาลไปกว่านั้นอีกในการที่จะไปแก้ที่ปลายทาง อันนี้ผมคิดว่าสสคเราจะตั้งใจที่จะหาหนทางเชิงระบบให้ได้ในอนาคตครับ แต่อย่างที่ผมเรียนในวิดีทัศน์แล้ว เงินไม่ใช่ปัญหา เงินไม่ใช่ระบบ คนไม่ใช่ระบบ แต่คือจิตใจของคนที่คุณต้อครูต้อยครูผออเนก ท่านนายอำเภอ ท่านนายก ทั้งที่แม่หอและท่านอื่นที่จะเข้ามาในอนาคต แล้วก็ผอโรงเรียนไทยรัฐเนี่ย จิตใจคนเหล่านี้แหละคือหลักประกันของสังคมไทยที่จะเป็นยาขนาด ใหญ่ที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ในอนาคต
ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์สุภสิทธิ์ พรรณนารุโณทัย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและติดตามความเป็นธรรมทางสุขภาพมหาวิทยาลัยนเรศวร ผู้คิดค้นระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ได้กล่าวถึงการจัดทำระบบหลักประกันโอกาสทางการศึกษาของเด็กด้อยโอกาส ว่าผลของการวิจัยครั้งนี้จะทำให้เกิดชุดสิทธิประโยชน์ หรือ Benefit Package สำหรับเด็กขาดโอกาส สิบสี่ ประเภท และจะจัดระบบอย่างไร ให้มีการหมุนเวียนของทั้งข้อมูล ทั้งผู้ที่ร้องขอ และผู้ที่ต้องให้บริการ และรัฐ จะต้องลงทุนเท่าใดในการดูแลเด็กแต่ละประเภท
Case Manager ก็จะเป็นบุคคลสำคัญนะ นั่นก็ เมื่อมีข้อมูลเข้ามา Case Manager ก็จะเป็นผู้วินิจฉัยว่า เด็กแต่ละกลุ่มเนี่ยมีสมควรจะได้ Benefit Package อะไรบ้างนะ แล้วเมื่อประกอบกับ Benefit Package แต่ละตัวเนี่ยมีต้นทุนเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะ
ที่เป็นหมอแล้วไปเรียนเศรษฐศาสตร์มัน
คำนวณได้ว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีงบประมาณในการช่วยเหลือ
เปลี่ยนเป็นไอโฟน
เด็ก
ห้าแล้ว
ในแต่ละ
มันออกใหม่แล้ว
ทั่วประเทศไทยนะประมาณสักเท่าไหร่
บอกมันยาวได้
ใครผู้ให้บริการนะ เมื่อให้บริการแล้วเนี่ยเงิน
เขาบอกใหญ่แบบไอ้ซัมซุง
หรืองบประมาณต่างๆเนี่ยก็ตามไป
มันดีตรงไหน
สู่ ผู้ที่ให้บริการ
บอกว่า
เมื่อครบระยะที่สมควรที่จะประเมินครับก็
ก็แขนไอ้ซัมซุง
Case Manager ก็ต้องกลับมาประเมินอีกทีหนึ่ง
บอกมันยาว
นะว่าเด็กที่ส่งไปเนี่ยได้รับกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ผลที่ควรจะติดตามนะคือ
จะใช้งานได้สะดวกนะถ้าเราพิมพ์อะไร
outcome หรือผลลัพธ์เนี่ยควรจะติดตามอะไรนะ
ในเวทีแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นายแพทย์ยงยุทธ วงศ์พิรมสาร ที่ปรึกษาสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวถึงปัจจัยความสำเร็จมีสองประการคือ หนึ่ง ผลที่ดีได้นั้นเกิดขึ้นได้ที่พลังร่วมใจที่เชื่อมโยงเข้ามาช่วยเหลือกัน มีทั้งภาคโรงพยาบาล มีองค์การบริหารส่วนตำบล สนับสนุนเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน สอง เป็นการดูแลความสัมพันธ์ในการดูแล เช่น การฟื้นฟูพลังจากแม่ร่วมกับลูก เป็นต้น
พลังการเยี่ยมบ้านเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าทำให้ครูกับผู้ปกครองมาอยู่ในระนาบเดียวกัน เพราะว่าวิธีการที่โรงเรียนส่วนใหญ่สมัยก่อนใช้นี่คือเรียกผู้ปกครองมาพบ พอเรียกผู้ปกครองมาพบเนี่ยมันจะมันจะเกิดเกิดความสัมพันธ์คนละระนาบ แต่ว่าพอครูไปเยี่ยมบ้านเนี่ยนะมันจะเกิดความสัมพันธ์คนละแบบ นะมันจะเกิดความสัมพันธ์ในลักษณะที่แบบว่าเกิดความสัมพันธ์ในเชิงระนาบเดียวกัน มีความรู้สึกว่าเอื้ออาทรต่อกัน นะแล้วก็พลังของการเยี่ยมบ้านเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันช่วยทำให้ตามมาก็คือว่าพอมีความสัมพันธ์นี้ปุ๊บก็จะเริ่มเห็นปัญหาที่แท้จริง พลังของการเยี่ยมบ้านเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีพลังได้เนี่ยมันก็คือต้องไม่ใช่ครูแต่ละคนถูกบังคับให้ทำ
ขณะที่ศาสตราจารย์กิตติคุณสุมนอมรวิวัฒน์ที่ปรึกษาสสค กล่าวถึงบริบทของความมั่นคงของมนุษย์ว่า คนที่เกิดมาแล้วเติบโตทุกด้านด้วยชีวิตที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งเชื่อว่าทั้งสองโครงการนี้จะช่วยลงเสาเข็มให้ชีวิตที่ขาดแคลนได้เติบโตอย่างมั่นคง
เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ หาคำตอบของโจทย์ ที่บอกว่าระบบพัฒนาความเป็นธรรมแก่เด็กที่ขาดโอกาสนั้น เป็นอย่างไร ฉันคิดว่า คุณหมอสุภสิทธิ์กำลังทำเรื่องนี้ให้ชัดเจน ครูต้อย ท่านทั้งหลายที่ไม่รู้จะเอ่ยชื่อยังไงถูกเนี่ย ได้กำลังหาคำตอบโจทย์นี้ และดิฉันก็ได้ คำตอบที่เป็นคำธรรมดา คือ ระบบประกบตัว แม้คำนี้เพราะมาก ระบบประกบตัวเนี่ย เพราะมันหมายถึงการไปเยี่ยมบ้าน หมายถึงการ ค้นหาเด็กเป็นรายบุคคล หมายถึงการคัดกรอง เด็กว่าจะช่วยอย่างไร หมายถึงการทำประชาพิจารณ์ ให้คนที่เป็นภาคีทุกกลุ่มเนี่ยได้มา แสดงความคิดเห็นร่วมกัน อย่างที่คุณหมอประเวศได้พูดถึงการเรียนรู้ร่วมกันด้วยการปฏิบัติ นอกจากนั้นยังเป็นกระบวนการที่หารูปแบบ ด้วยการวิจัยที่ชัดเจน
มีใครเข้าคิวต่อมี
เมื่อได้รูปแบบแล้ว
มีสอง
ลงมือทำและพัฒนา
อาจารย์ตอน
เดินเห็นว่ากระบวนการนี้เนี่ยจะช่วย
ปิดท้ายได้ อะไรอาจารย์ปิดท้าย
สร้างให้พลเมืองไทย
เดี๋ยวดู
ในพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคนไทยที่เข้มแข็ง
เช่นเดียวกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี ประธานของการประชุมในครั้งนี้ ได้วิเคราะห์การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ต้องเริ่มจากการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง เพื่อหลอมรวมความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่
แนวคิดเนี่ย คือการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง เราไม่ได้ใช้กรมใช้หน่วยงานอะไรเป็นตัวตั้ง ใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วคนที่ เรียกว่าเป็นหัวหน้าพื้นที่เป็นตัวตั้งคือท่านสมพร นะฮะนั่งอยู่ที่นี่ อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านกำลังทำงานเรื่องชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง แล้วก็มีกลไกเข้ามาทำงานที่ตรงนี้ หลายองค์กรเข้ามาตรงนี้นะครับ พอช สสส สปสช แม้แต่สภาพัฒนาการเมืองก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เรื่องชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง ทีนี้ถ้าฟังวันนี้นะครับ จะเห็นว่าอย่างนี้ครับ เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้ เพราะ การถักทอกันทางสังคม
สองกรณีศึกษาครั้งนี้จึงเป็นการหาวิธีการค้นหาเด็กขาดโอกาสเหล่านี้ว่าอยู่ที่ใด และจะเข้าไปช่วยพัฒนาเด็กและช่วยเหลือกลุ่มนี้ได้อย่างไร เพื่อตอบคำถาม สาม ข้อใหญ่ที่ว่า หนึ่ง เด็กแต่ละประเภทควรได้รับการดูแลอย่างไร สอง ต้นทุนที่ภาครัฐต้องเตรียมงบประมาณเพื่อดูแลเด็กแต่ละประเภทแตกต่างกันเท่าใด และ สาม ถ้าจะดูแลเด็กขาดโอกาสเหล่านี้ จะต้องมีระบบข้อมูลในการติดตามอย่างไร โดยใช้ระบบประกบตัวรายกรณี และชุดสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐาน